สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็อยู่กันใน React อี พี ที่ สาม ของ ไอเดน นะคะทุกคน บอกเลยว่ามีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์เยอะมาก แต่ก็พยายามแบบไม่อ่านนะ เพราะว่า <laughs> กลัวเจอ spoil นะฮะ เอาเป็นว่าใครที่รู้เนี่ยพิมพ์บอกกันได้แหละพิมพ์พิมพ์ไปเถอะเนาะ แต่ว่าเจ๊จะไม่อ่านนะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะไม่อิน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เจ๊อาจจะผิดพลาดนิดนึงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า <laughs> บางทีเราอาจจะแบบตีความมั่วไปนิดนึงนะ โอเค และก่อนที่เราจะไปดู react กันนะคะทุกคนหรือดูเนื้อเรื่องของไอเดนเนื้อเรื่องนี้นะแจ๊ดขอแนะนำร้านเติมเกมก่อนนะคะทุกคน แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop และเราก็กลับเข้าสู่ React อี พี ที่ สาม นะคะ มาเริ่มดีกว่า คือบอกเลยว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย น้องแมงมุมของเราโดนตัดแขนตัดขาใช่ปะแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า เอ่อเอ่อเมอร์โลก็มันมาแบบเป็นห่วงเป็นใยน้องแมงมุมนะ คือเมอร์โลเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะอบอุ่นที่สุดในตอนนี้เลยเนาะ โอเคมาต่อ เธอคงจะอยากเล่นละครเรื่องนี้จริงๆสินะ พี่จะพยายามช่วยให้เธอสมองแล้วกันเห็นปะเขาใจดีเวอร์ มา
For her,
สำหรับเธอแล้ว
this winter is too long.
ฤดูหนาว นี้คงจะยาวนานมากสินะ ทาดานะคะ เมื่อกี้คือจบเมื่อกี้นะ อี พี ที่สองนะ มาเริ่มดีกว่ามา ตึ้ง เปิดมาเจอ อ่า ดูเหมือนว่ารอบนี้จะเล่นเมอร์โลนะ ในการบังคับเนาะ ไปไหนอ่ะ เหมือนห้องทานข้าวปะไม่ใช่สิ ห้องห้องโถง อ่า ห้องโถงจริงด้วย เปิดไปเจอไม้ ไม้เป็นไรลูก
Muro,
เมอร์โล
how is Violetta?
ไวโอเลต้าเป็นไง บ้าง
She woke up for a while, but now she's out again.
ตื่นมาแป๊บเดียวน่ะ ตอนนี้หลับไปอีกรอบ แล้ว
Did she say?
เธอได้พูด
She wasn't fully conscious and only mumbled something about a mister in black.
น้องยังเบลออยู่ น่ะแค่พูดพึมพำเกี่ยว กับท่านที่ใส่ชุดดำ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
In black.
ชุดดำ
Mister.
ท่านงั้นเห รอ
What's going on, Mike?
ทำไมหรอไหมเกิดอะไร ขึ้น
That night at Moon River.
คืนนั้นที่ทานแสงจันทร์ยายเซลก็พูด เรื่องผู้ชายชุด
Zell also mentioned a person in black going into the
ดำเดินเข้า เต็นท์เหมือนกัน ยายเซล เซลไหนวะ นาตาลีใช่ไหม <laughs> ลืม นาตาลีใช่ไหมไอ้นักเต้นใช่ปะอ่ะต่อ
large tent.
คือเหมือนกับว่าชายชุดดำเนี่ยจะมีอยู่ในเหตุการณ์ในแบบว่าก่อนหน้านั้นด้วยนะทุกคนนะ ต่อต่อต่อ
You think they're the same person?
แกว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าวะ
Do you consider Zell an honest person, Muro?
กับอีกคน ตอแหลยายเซลนะ แกเชื่อมันจริงเหรอวะเมอร์โลอืมจริงด้วยเซลคือนักเต้นเนาะหมายเหตุ ตรงนี้ไม่ถามเมอร์โลว่านายคิดว่ายายเซลเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไหมล่ะ แบบประชด เพราะงั้นเราเลยแปลบิดคำเพื่ออรรถรสนิดนึงอรรถรสนิดนึง อย่าด่ากันนะ โอเคไม่ด่าไม่ด่านะ คือเข้าใจเข้าใจแปลอย่างเงี้ยคือก็เข้าใจเหมือนกันนะว่า กับอีคนตอแหลแบบเยเซลอันนะ คือมันก็เข้าใจแหละบริบทว่าเออจะไปเชื่อมันได้ไงอีนี่ตอแหลใน feel นั้นแหละอันนี้ get นะ แปลได้ดีแล้ว แปลได้เลิศแล้วนะไปต่อ เชื่อหรอเมอร์โล
But we all know, Mike,
แต่ทุกคนก็ดูนะว่านาตา
that
ลีอ่ะไม่ใช่คนที่แสดงเก่งนะ
she isn't a talented actor.
อย่างน้อยก็ไม่ได้ดูเป็นอย่าง
At least not in the eyes of most people.
นั้น <laughs> เห็นปะ อีนี่คือ daddy อบอุ่นมากเลยอ่ะ อันนี้คือคนดี มาก
And she doesn't have a reason to lie.
แล้วเธอก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหกบอกว่าวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
How
อ่ะขออีกรอบหนึ่งกันไม่อ่านไม่ทัน
actor. At least not in the eyes of most people.
ไม่ได้ดูเป็นอย่างนั้นอ่ะ ต่อพูด ว่าอ๋ออ่านถูกแล้วแล้วเธอก็ไม่มีเหตุผลที่ต้อง
And she
โกหกด้วยนะอ่ะ
doesn't have a reason to lie.
แต่แล้วทำไมเยนั่นรอดล่ะ
Then how come she survived?
คนร้ายไม่ได้ปล่อยไวโอเลต้าไปแต่ปล่อยมันไปเนี่ยนะ
That culprit did not let Violetta go.
ฮะ คนร้ายไม่ได้ปล่อยไวโอเลต้าไปแต่ปล่อยมันไปเนี่ยนะ คือไวโอเลต้าคือแมงมุมแมงมุมโดนกระทำเหรอคือแมงมุมโดนแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นเหรอ หรือยังไง คือแมงมุมคือ คือมันมีข้อมูลบางข้อมูลบอกว่าแมงมุมเขาพิการตั้งแต่เด็กปะหรือแบบว่าพิการเพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นวะ น่าสงสารนะถ้าบอกว่าโดนกระทำเนาะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วปะว่ามันรู้มากแต่เสือก
Yet they let her go.
ไม่บอกเหี้ยอะไรเราเลย
Obviously, she knows more than she lets on.
<laughs> น้องแปลได้เลิศมากพี่ชอบมาก
That is suspicious.
ก็น่าสงสัยนะอีก อย่าง
It seems like the culprit didn't want Violetta to live, yet they also didn't want to be the one killing her.
คนร้ายก็ไม่ ได้ให้ไวโอเลต้ารอดแต่ก็ไม่ได้อยาก ฆ่าน้องด้วยน้ำมือตัวเอง เ อ้า คือไม่ได้ฆ่าไวโอเลต้าอ่ะถูกแน่นอนเพราะว่าไวโอเลต้าไม่ตายแต่ ทำอะไรหรือเปล่าได้ตัดแขนตัดขาน้องหรือเปล่าเนี่ย ต่อต่อ
Speaking of actors, Mike,
เออ พูดถึงเรื่องการ แสดงไหม
have you thought about what would happen if the performance were to happen according to the host's plan?
แกเราคิดเรื่องการแสดงหรือยัง ถ้าเราได้แสดงได้ตามที่ เจ้าของคฤหาสน์วางแผนไว้เราอาจจะเจอสิ่งที่เราตามหา
Perhaps
ก็ได้นะไหม
we may find what we're looking for.
เออเอาดิวางหรือยังมัวแต่ด่าคนนู้นคนนี้มึงวางแผนหรือยังให้อีไหมซ้อมบ้างไหม
You mean finishing the performance?
ฉันขอลองคิดดูก่อนนะ
I need to think about
เนาะแ ปลว่ายังไม่ได้ซ้อมค่ะ
Okay.
ได้เดี๋ยวฉันจะไปคุย เรื่องนี้กับคนอื่นด้วยนะ
I'll also talk to Margaretha and Joker.
กูไม่เห็นใครซ้อมสักคนหนึ่งค่ะนอกจาก อีแมงมุม
I'll check on Violetta.
งั้นเดี๋ยวฉันไปเฝ้าไวโอเลต้าเองโอเคผัดกันเฝ้านะต้องสั่นแมงมุมอ่ะทุกคน
Murrow,
หดหู่เวอร์ เมอร์โล
is it your wish to finish the performance?
ที่จะทำแสดงให้จบเนี่ยเป็นความต้องการของแกใช่ปะ
Uh, I suppose.
ก็มั้งนะอ่าไม่ไม่ไม่นี่เดานะว่าเมอร์โลอ่ะอยากให้แบบการแสดงอ่ะสำเร็จลุล่วงเพราะว่า รักน้องเนาะเขาเป็นแบบ เป็นพี่ที่ดีมากเลยอ่ะแบบโอ้ย daddy มากอ่ะ โอเคไปต่อ <laughs> ฮ่าฮ่าจริงด้วย
Murrow,
เมอร์โล
they were actually wrong.
ที่คนอื่นพูด กันอ่ะไม่จริงเลยสักนิดแกเหมือนลุงเบอร์
You and Bernard are quite alike.
นาร์ดชิบ หายเลยลุงเบอร์นาร์ดด้านที่ฉัน รู้จักนะนะ
At least the Bernard I remember.
เบอร์นาร์ดคือใครวะเจ้าของเก่าเหรอหรืออะไร จบในเรื่องตรงนี้นะคะ ยังได้เล่นเอ่อหมูป่าอยู่นะ ยังไงดิยังไงเนี่ยเล่าดิ ตึ้งเข้าไป เอา แอบดูอีคนตอแหลว่ะ <laughs> แอบดูคนตอแหลอุ้ยดูท่าเคาะ เคาะเงี้ย
Natalie,
นาตาลี
are you looking for me?
คุณตามหาผมอยู่หรออ๋อโจ๊กเกอร์เนาะเอาแล้วไง
Natalie and Joker?
เข้ากันไปสองคนน่ะ
I can't make out their conversation.
นาตาลีกับโจ๊กเกอร์เหรอเออฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแฮะอยู่ไกลไปไง ต้องไปแอบฟังปะเหมือนจะต้องไปแอบฟังนะเนี่ยบอกให้เราย่องไปนะแอบฟังจริงด้วย ไป
I want to know what they're talking about, but it's best if I don't find out I'm eavesdropping.
ต้องรู้ให้ ได้แต่ก็ ต้องอย่าให้เขารู้ ว่าแอบฟังอยู่ อื ม ขี้เสือก ขี้เสือกมากเรื่องชาวบ้านเนี่ยชอบมากอ่ะค่อยๆย่องค่อยๆ ย่อง
That is right.
ก็ใช่อันตรายจริงๆ
They are indeed a threat.
นั่นแหละ
But it was not my fault,
ยังไงนะ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดเขานะโจ๊กเกอร์ขอร้องละฟังเขา สิมันเป็นแค่การ
Why won't you believe that it was
แสดงนะ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดเขาเขาหมายถึงตัวเองเนาะแต่ก็ไม่ใช่ความผิดฉันนะโจ๊กเกอร์ขอร้องแหละฟังฉันสิมันเป็นแค่การแสดงนะเขาในที่นี้น่าจะแบบว่า เรียกแทนตัวเองว่าแบบเขาอย่างงี้ปะ
just a performance?
หรือคนอื่นวะ นาตาลีเต็งอย่าลืมอ่ะจริงด้วยเขาที่แปลว่าตัวเองนะคะเพราะว่าเนี่ยมันอ่าเขาแปลว่าเตงแปลว่าเขาเรียกกันแบบนุ่งหนิ่งนะฮะนาตาลีเต็งอย่าลืมนะแปลได้ตอแหลอะชอบ <laughs> นาตาลีเต็งอย่าลืมนะวันนั้นน่ะมันก็เป็นการแสดงเหมือนกันเนาะ
Turned into a disaster in the end.
อันนั้นตอนจบทุกคนก็ตายหาหมดฮะ
Why won't you believe that it was just a performance?
กูกำลังแบ๊วเลยเมื่อกี้ นาตาลีเต็งอย่าลืมนะเอาใหม่ใหม่นาตาลีเต็งอย่าลืมนะ วันนั้นน่ะมันก็เป็นการแสดงเหมือนกัน นะอืมอืม
Turned into a disaster in the end.
อันนั้นตอนจบทุก คนก็ตายหาหมดอยู่นี่ <laughs> อีนาตาลีคือด่าช่ำแต่เธอก็เป็นอิสระแล้วไม่ใช่หรอนาตาลี
That is temporary.
มันแค่ชั่วคราวอุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่บอกตอนนั้นเป็นการแสดงแต่ทุกคนก็ตายหาหมดงั้นแปลว่าเป็นการแสดงที่แบบ เล่นจริงหรอ มันก็แค่ ชั่วคราวถ้าไอ้สัตว์เรวเซอร์กี้มันกลับมาเมื่อไหร่
Just until Sergei comes back.
ก็ นั่นแหละเหตุผลที่ทุกกูมาเฮี้ยนี่
This is why I come to this horrible place.
มันก็แค่ มันก็แค่ชั่วคราวถ้าไอ้สารเลวเซอร์กี้มันกลับมาเมื่อไหร่ก็นั่นแหละเหตุผลที่กูมาที่นี่ที่เฮี้ยนี่ไงล่ะ นาตาลีฟังสิ
Listen to me.
แปลได้แบบถึงพริกถึงขิงมากโจ๊กเกอร์เราทั้ง
Joker,
คู่ต้องไปคิดเรื่อง
of us need to think about this.
นี้ มาดีๆจริงๆนะเขาจะเอาอันนี้ไปด้วยนะเอาอะไรไป
Okay.
อ่ะ
Will take it.
อีนี่หยิบของจุบของก็ได้ไปว่าผ่อนก่อนเถอะเต็งอืมงองงอง รำคาญว่ะอีดอก เหม็นความรักเอาแอบในตู้แอบในตู้ช่ำ ดูสิใครเดินผ่านเซอร์ไพรส์ไหม ยังไง โอ้เดินตอแหลมาก เดินแบบ โอ๊ยตอแหลไม่ไหวอะแก มีตอแหลกว่านี้อีกไหม สุดสมควรจะเรียกอีตอแหลนะฮะทุกคนตอแหลยันท่าเดิน อะยังไงต่อ ตึ้งยังไง เอ๊ะค้างเหรออ๋อไม่ได้ค้าง อ่ายังเล่นลุงหมูป่าอยู่นะ โอเคห้องนี้ห้องนาตาลีใช่ปะ หรือเปล่าวะ ก็ก็
Natalie, are you there?
นาตาลีเธออยู่ไหมอุ้ยตอแหลอะแอปว่าแบบไม่รู้นาตาลีอยู่ไหมตอแหล นาตาลีเธออยู่ไหม
It's me, Murrow.
นี่ฉันเองนะเมอร์โล
I want to talk to you about
ฉันอยากคุยกับเธอเรื่องไวโอเลต้าน่ะ
Violetta.
ยังไง อุ้ยน่ากลัวมากอยู่ตาโบเลย
Muro.
เมอร์โล
How is Violetta?
ไวโอเลต้าเป็นไงบ้าง
Her condition is pretty bad.
อาการแย่ ลงมากเลยอะ ตอนที่น้องตื่น น้องจะเล่น
She woke up and wished to finish the performance.
ละครอันนั้นให้จบน่ะ
I think if we tell her that we are willing to perform with her,
ถ้าเกิด เราบอกว่าจะแสดง ด้วย น้องก็จะดีใจขึ้นด้วยนะ
she'll be happier.
อืมน่ารักเนาะอิเมโล ฉัน ขอเอากลับ
I need to think about it, Murro.
ไปคิดก่อนนะเมอร์โลเอ้าแปลว่าก็คือจุดประสงค์คือนั่นแหละอย่างที่นางบอกนะคือนางมีเหตุผลอื่นทุกคนมีเหตุผลอื่นทุกคนมาที่เนี่ยไม่ได้อยากแสดงเลยนะฮะมีแค่แมงมุมคนเดียวที่แบบอยากแสดงแบบตื่นเต้นที่สุดนะ ฉันขอเอากลับไปคิดก่อนนะเมอร์โลได้ได้
Okay. Please come and find me downstairs once you have reached a conclusion.
ถ้าอะไรยังไงก็ไปหาฉันที่ชั้นล่างได้ นะ หวังว่าจะไม่นานมากนะ นาตาลี
I hope it will not take too long.
โอเคมายังไง ปิดประตูใส่หน้าหนึ่งทีหนึ่งแมช ตึ้ง ไปห้องไหนต่อเดินเก่งมาก <laughs> ขี้เสือกเก่งมากอ๋อห้องโจ๊กเกอร์เนาะ แล้วเมื่อกี้ไม่ไปห้องโจ๊กเกอร์ก่อนอีดอกใกล้ๆงง อ่ะก๊อกก๊อกหน่อยเรา ก๊อกก๊อกโอ้จมูกแหลมมาก
Joker, are you there?
โจ๊กเกอร์อยู่ไหมฉันเองเมอโร่ฉันจะคุยกับ
It's me, Murro.
นายเรื่องไวโอเลต้าแล้วก็
I want to talk to you about Violetta and...
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
Merle?
เมอโร่เหรอ
How is Violetta?
ไวโอเลต้าตื่นหรือยังครับเป็นไงบ้าง
Is she awake?
Yes.
ตื่น แล้ว
She wishes that we can finish the performance together.
ตอนนี้น้องอยากให้ทุกคน ร่วมการแสดงให้จบนะ
Uh,
คือตอนนี้โจ๊กเกอร์คือแบบ เหมือนซ่อนอะไรอยู่ข้างในเห็นปะเปิดประตูก็เปิดแค่แบบ จ๊ะเอ๋แบบแกล้งๆดูเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า คนอื่น เอ อ
The others...
นาตาลี
I mean,
ว่าไงบ้างล่ะครับ
what did Natalie say?
อืมยังไง
She said she needed to think about it.
เธอจะลองคิดดูก่อนน่ะ
Okay, I, I will do it if she agrees to do it.
ได้ เลยครับงั้นผมจะแสดงด้วยถ้าเธอแสดงด้วย
And Mike as well.
แล้วก็คุณไม้ ด้วยยังไงซะละครเรื่องนี้ก็ต้องใช้สี่คนนี่นะ
After all, we need four actors for the performance, do we not?
อืม คือไอเนี่ย นาตาลีเบอร์หนึ่งค่ะ ข้างรักมากแต่ก็ เสียวอยู่นะเอาดีๆล้างหน้าออกมาก็เออได้อยู่ อ่ะ ต่อไปยังไงไปไหนต่อเดินเก่งเดินทั้งวันเดินให้แฟต โอเคกลับไปสู่ห้องโถง อ่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่เดินละ ไหนยังไงมีอะไรไหมห้องข้างล่างห้องครัว ห้องครัวเนาะ ก๊อกก๊อกซิก๊อกก๊อก เจอใครอีกไหม อุ้ย มันจะเป็น cutscene ดี ไหม
Mike, you made dinner?
แกทำอาหารเองแล้วเหรอ เฮ้ยโหเหมือนไม่ได้ทำเลยเหมือนกินขนมปังธรรมดา
Oh, Murro. Yes,
อ๋อโมโล ใช่เออต้ายังไม่ตื่น
Violetta hasn't woken up. I've made something to eat in case something worse happens.
ฉันเลยหาอะไร กินรองท้องเผื่อ เกิดอะไรขึ้นกระทันหันน่ะ เอ้าต้องกินก่อนเนาะ ถ้าได้ดูเธออาการแย่มากเลยใช่ปะอืมใช่
Hmm.
อื
I've wandered in the wild for a long time.
ม ฉันเดิน ป่าอยู่นานก็รู้นะ ว่าการการคนจะแข็ง
That's why I know what hypothermia will do to the body.
ตายเนี่ยมันจะเป็นยังไง การที่คนจะแข็งตายเนี่ยเป็นยังไงนะฮะวิเสียววะ
Murro, I will finish the performance, for Violetta's sake.
เมอร์โล ถ้าทำเพื่อโอเด ต้างั้นก็ได้ฉันจะแซงด้วย นี่แหละ นี่แหละ น่ารักจริงๆมันควรจะเอ็นดูน้องได้แล้วเนาะเพราะว่า น้องสงสารนะน้องโดนตัดแขนตัดขา คือไม่รู้ว่าน้องพิการตั้งแต่แบบเกิดหรือเปล่าหรือว่าน้องไปโดนเหตุการณ์ที่บอกว่าอยู่กับฆาตกรเมื่อแบบอดีตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ เฮ้ยจริงดิดีเลยดี
That's great, Mike.
งั้น
Violetta will be thrilled when she hears that.
โอเดต้า ดีใจแน่ถ้าน้องได้ยินแบบนั้นน่ะ
What about Zell and Joker?
แล้วยายเซลกับโจ๊กเกอร์นั่นล่ะ
How did your discussion with them go?
ไปคุยมาเป็นไงบ้าง
Hmm. They said they needed to think about it, but
เห็นบอกจะลอง คิดดูก่อนน่ะแต่ฉันว่าก็ น่าจะตกลงแสดงด้วยแหละน่ะ
I think they will agree to do it.
อืม โอ้ยทำเผื่ออีลุงด้วยเหรอเนี่ยใจดีจังอีไหม
Murro, do you believe that was just a performance?
เมอร์โล แกคิดว่านี่เป็นแค่การแสดงหรือเปล่า อืมยังไง
Uh,
เออ
I suppose.
มั้งอ่ะอ้าวจบเลยแค่มั้ง เฮ้ยตื่นเต้นว่ะจะเจออะไรหรือเปล่าอ่ะ มาฉากต่อมาเกิดอะไรขึ้น ติดยาเก่ง ตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องทำคือเรียกตำรวจค่ะตำรวจคะมีคนพียาค่ะอีเนี่ยไม่ไหวแล้วเรียกรถโรงพยาบาลด้วยค่ะน่าจะแบบอาการหนักนาตาลีใครเรียกอ่ะอีอีนี่ปะไอชื่ออะไรวะเซอร์กี้ปะนาตาลียังไงอ่ะไว้ขึ้นไปอืมมึงก็เป็นนางเงือกทั้งวันเป็นนางเงือกอยู่อย่างนั้นอ่ะยังไงน้ำหอมใช้จนหมดหรือเปล่าอ่ะแฟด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 เขียนอะไรอยากรู้ว่าเขียนเก่งมากเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเขาไม่แปลตรงนี้ให้ด้วยอ่ะอ่ะยังไงเขียนถึงใครอ่ะเมื่อกี้นะคะเขาเขียนว่าอะไรยังไงเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าเขียนถึงใครเขียนยังไงเขียนให้ใครนะคะทุกคนจะจะไม่ย้อนกลับไปดูนะเพราะว่าจะให้ทุกคนคอมเมนต์กันนะฮะมาต่อไปออกเป็นสคริปต์หรอ
Play.
สคริปต์นั่นน่ะลองคิดถึง สิ่งที่อยู่บน
Think about what is written on it.
นั้นดูสิครับเกรงสคริปต์นั่นน่ะลองคิดถึงสิ่งที่อยู่ตรงนั้นสิครับเกรงการแสดงมันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อว่าจะคนอย่างมาอย่างมันพร้อมและเมื่อทุกๆอย่างไขที่กำหนดไว้แล้วก็ทำมันผ่านไปได้น้องจริงอืมก็มีความรักอะเนาะคือมันมันมันชมพูมันเตงมันมันงื้อไปหมดเลยอ่ะแล้วคนอื่นล่ะมากันตั้งห้าคนสี่คนห้าคนหวานอยู่คู่เดียวอืม
The performance has begun,
เอ อ
but can only be finished when the conditions are fulfilled.
ตอแหล คือนางนางก็ดูชอบโจ๊กเกอร์แต่ทำไมนางดูกลัวโจ๊กเกอร์เพราะโจ๊กเกอร์มีสองร่างเหรออันนี้ไม่รู้อ่ะ
Five children. Four seats.
เด็กห้าคนที่นั่งแค่สี่ที่เดี๋ยวนะอันนี้คือภาพเหตุการณ์จริงถูกไหมแค่นึกถึงใช่ไหมหรือว่าหลอนถ้าบอกว่ามาสอนนี่คือสอนตัวตัวด้วยนะคะตอแหลยังไง
The first child.
เด็กคนที่หนึ่ง ยังไงเด็กคนที่ สองอ่
Second child.
You're saying that...
า เต็ง
Calm down.
เต็งคงไม่คิดที่จะใจเย็นๆครับเต็งมันเป็นเรื่องในอดีตตอนนี้แค่ฟังเขาก็พอ
Now. That is in the past.
ตอแหลว่ะ จะ อ้วก
Just listen to me.
แค่ฟังฉันก็พอนะ
The third child.
เด็กคนที่สามใครอะใครวะผีเหรอ
The fourth
เด็กคนที่สี่ใครน่ะและใครคือคนที่ห้าที่จะไม่รอด
child. Fifth child.
เด็กคนที่ห้า
That's the last condition to be
คือเงื่อนไขที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้
fulfilled.
เนี่ยทำไมมันดูหลอนจังเลยอะมันดูมีความแบบฆาตกรอะยังไงหรือมันคือฆาตกรคนนั้นหรือเปล่าอะอันนี้ไม่รู้อะ
Natalie?
นาตาลีแต่งหลบยัง
Are you still awake?
กับโจ๊กเกอร์เองเขาอ่านจดหมายแต่งแล้ว
It's me, Joker.
ยังไงอะ
I
คำถามคือมึงจะเขียนจดหมายให้กันทำหอยอะไรมึงก็เดินเข้าไปดิห้องใกล้ๆอ่ะ
read your letter.
Damn it.
ชิบหายละไอ้จดหมายนั่นทำไมอ่ะชิบหอยแล้วชิบหอยละจดหมายมีอะไร
That letter.
ก๊อกก๊อก เขาขอโทษนะน้องนี้
I apologize,
นี่เขาทะเลาะกับ แตง
I should not have argued with you this afternoon.
เมื่อตอนกลางวันเฮ้ยทะเลาะกันด้วยเหรอวะทะเลาะตอนไหนอะ เขาขอโทษนะนาตาลีที่เขาทะเลาะกับเต็งเมื่อตอนกลางวันอ๋อไอตอนที่หมูป่าไปแอบฟังอันนั้นคือทะเลาะกันแล้วเหรอ อันนั้นมึงทะเลาะกันแล้วเหรอ
You're not looking well.
แตงนุ่มไม่ดีเลยนอนไม่หลับอีกแล้ว
Are you having trouble falling asleep?
เหรอครับ อ่ะยังไงตอแหลแอปหรือเปล่า มันไม่ได้ดูไม่ดีค่ะมันไม่นอนไม่หลับค่ะมันพียาค่ะอีเนี่ย อ่ะต่อ
This place makes me nervous, Joker.
ทีนี้จะไม่เกากังวงอ่ะเต็ง กังวงจัง
Perhaps I can keep you company.
เต็ง ก็อยู่ข้างๆไหมล่ะให้อยู่ห้องเดียวกัน
I mean,
ไหม
just like before, I'll
เหมือนเมื่อก่อนนะ ครับให้เขานั่งรอจนกว่าเต็ง
sit here and
จะหลับไปมา
wait for you to fall asleep. Then I'll leave.
จะอ้วก อีกคนมีความรักเอ้ย ยังไงเฮ้ยแต่นางน่ารักนะเราให้แบบให้นั่งรอไหมให้นั่งรอจนกว่าแบบเธอจะหลับไหมอุ้ย น่ารักอันนี้ก็ล้างหน้ามันต้องหล่อแน่เลยไม่เอาเวอร์ชันแบบอ้วนตุ๊บนะเวอร์ชันฆาตกรไม่เอานะเอาเวอร์ชันเนี้ย ที่แบบล้างหน้าออกหน่อย อันนี้หน้าคือยิ้มตลอดเวลาเหมือนมีความสุขตลอดเวลา พี่ต่อหน้าเลยค่ะจะบอกว่าจะชวนพี่ด้วย
This perfume has become very
เนื้อน้ำหอมที่กำลังดังๆในเมืองเนี่ยนี่เป็นน้ำหอมที่กำลังดังๆใน เมืองเนี่ยลือกันว่าหอม
popular in town. Rumor has it that it has a calming effect,
กลมกล่อมมากๆ ปกติเขาไม่มีเงินซื้อของแพง อะไรงี้หรอก
which is a luxury I can't normally afford, since there are very few nice things around here.
ที่นี่อ่ะ อะไรดีไม่ค่อยมากหรอก
There are even better things awaiting us
มันมี ที่ดีกว่ารอเราอยู่นะครับนาตาลี พอทุกอย่างที่นี่จบแล้วน่ะ
once things end here.
อุ้ยกล่องเพลงกล่องเพลงกูเพิ่งจะเห็นกล่องเพลงครั้งแรกฉีดน้ำหอมอยู่นะกูคิดว่าเป็นตัวน้ำหอมตอนเนี้ย อ่ะต่อ โอ้อ้อยวายอ้อยชาอุ้ยหันหลังช่ำโจ๊กเกอร์
Joker, please believe me
ขอร้องละ เชื่อเกาหมดนะ
just this once. Let us finish the performance
จบการแสดงบ้านๆเนี่ย แล้วหนีไปด้วยกันเกา
and then leave this place.
ต้องการเตงนะโจ๊กเกอร์อุ้ย
I need you, Joker.
อ้อยช่ำว่ะ
As you know,
เขาเชื่อเตงตอนนั้นแหละครับนาตาลีอีนี่ก็เชื่อเป็นหมาเลยอีดอกไทยหมาเด็กมากเลยอ่ะ
Good night,
สวัสดีค่ะโจ๊กเกอร์โอ้ยเป็นกูเอาขึ้นเตียงนอนได้ละค่ะนอนกอดกันนะ
Joker.
กลัวโอ้ยอุ้ยร้อน หนาวอุ้ยหนาวอ่ะอย่ากอดอ่ะ
Good night.
สวัสดีครับนาตาลี โอเคเฝ้าแล้วนางก็เฝ้าเนาะ นางเฝ้าชำอยู่อ่ะ เอาแล้วไง อีเซอร์กี้ปะเนี่ย
Natalie,
นาตาลีคุณพร้อม ไหม
are you ready?
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
Final performance
การแสดงจบของพวกเราจะเริ่มแล้วนะ การแสดงจบของพวกเราจะเริ่มแล้วนะ ยังไงอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ มันน่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วอ่ะ อันนี้ห้องไม้แน่นอนบอลสามสี อันนี้ห้องอ่านักเต้นอุ้ยปิ้นอะไรอ่ะ อันนี้ ห้องน้ำหอมอยู่ในห้องนักเต้น อันนี้อ่าแมงมุมกับหมูป่า อุ้ยเนี่ย คือ ผัวใครมีผัวเป็นหมูป่าคือแบบบอกเลยว่าเลิศ หมูป่าคู่กับใครทุกคนรู้ปะ มีการจิ้นกันไหมอยากรู้อะ เออ เดี๋ยวนะ ไอ้คืนต่อไปกันจะมาแล้วโอเค นึกว่าจะใกล้จบยังยังนะ มาแล้วไงแจ็คปะเนี่ย เห็นหน้าแบบไม่เมื่อกี้หน้าแบบตรงนะหน้าขาวๆปะ หรือจะเป็นโจ๊กเกอร์ เนี่ย มีความหน้าขาวจมูกแดงอยู่นะโจ๊กเกอร์ปะเนี่ย ร่างเซอร์กี้เหรอแต่ไม่สูงจัง อุ้ย เอาแล้วไง แมงมุมมึงอย่าปัญญาอ่อนตามเขาอีกนะ อะไรอะ อยู่มาทูตเหรอ เอาน้ำหอมไปด้วยเดี๋ยวนะ มีถุงมือด้วยเมื่อกี้ ดูดิ น้ำหอมใช่ไหม มีเล็บด้วย กระเทย อีดอกเล็บเจลมาก หรือว่าอีตัวน้ำหอมวะ ตอนไหนแบบนี้น้ำหอมปะเนี่ยโอ้โอ้โอ้อุ้ยน้องอย่าน้องเฮียตัวหาอะไรวะนั่นน่ะ มันเสียงผู้ชายใช่ไหม
What is that?
กระเทยนะกระเทยบอกแล้ว อีไปไกลเลยนะอีตะเนียตก <laughs> คือ น้องแปลได้เลิศมากอันนี้พี่ชอบนะใครที่ดูอยู่ก็เอ่อวิจารณญาณนิดนึงนะทุกคนอันนี้คือแบบเพื่ออรรถรสนะอ่ะต่ออีตาเนียโสโครก ไปไกลๆเลยทำไมนางด่าแมงมุมล่ะ อ๋อหรือว่า หรือว่าแมงมุมอ่ะพิการแต่เด็กหรือเปล่าแล้วก็พอพอเขาพิการแต่เด็กอ่ะเขามีปมเรื่องนี้หรือเปล่าแบบว่าคนชอบด่าเขาอ่ะว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้โสโครกเสนียดตัวอะไรบาบาอย่างนี้หรือเปล่าแล้วพอเขาอ่ะพิการแต่เด็กเขาจะแสดงละครใช่ไหมมันก็เลยแบบอาจจะแสดงได้ไม่เต็มที่แล้วเขากลัวความผิดพลาดทุกอย่างเลยเขามีแต่แบบขอโทษขอโทษขอโทษคือน่าจะเป็นปมน่าจะโดนบูลลี่แต่เด็กเลยอุ้ย สงสารวะคือเห็นเรื่องบูลลี่แล้วแบบ มันแบบมัน จีจีนิดนึงพอแจ๊ดโดนบูลลี่แต่เด็กเลยรู้ปะคือน้องๆในยุคนี้โชคดีนะเป็นกระเทยนะอาจจะโดนบูลลี่น้อยแต่สมัยก่อนนะหนักมากแล้วพี่อะเป็นกระเทยและพี่บอกแล้วผิวดำดำนะไม่ใช่ผิวแทนถึงผิวดำ ดำแต่ว่าไม่ได้ดำแบบว่าอ่าคนดำหรือผิวสีดำนะแต่แบบ ดำแบบ อืม ผิวแบบคล้ำดีกว่าคล้ำดำอ่ะเออแต่ว่าไม่ใช่ดำขนาดคนผิวสี แล้วค่านิยมของคนไทยบอกเลยว่า ไม่ขาวเท่ากับไม่สวย พอใครที่แบบผิวไม่ขาวมันเนี่ย ผิวดำผิวอะไรเงี้ยโดนด่าโดนแกล้งตั้งแต่เด็ก คือใครอยากรู้เรื่องราวที่จะโดนแกล้งไงบ้างจะเล่าเรื่องเยอะมากตั้งแต่ตอนตอนไลฟ์ใน Facebook นะแต่ Facebook ว่ามันปิดไปแล้ว แล้วมันก็ลบไลฟ์เก่าๆไป จริงๆก็อยากเอามาแบบใน คิว แอนด์ เอ หรือไลฟ์มอยสักไลฟ์เหมือนกันนะเผื่อน้องๆที่ตามใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดนหนักโดนกระโดดถีบโดนอุ้ยสารพัดพอมาเจอบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ เนาะสงสารอะ อ่ะต่อมา ตอนนี้เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนี่ จะเก็บไว้ทำไมอีก มองน้องเป็นแบบสิ่งของมากเลยดูดิ อืม ไปไหนอะคือจะไปหาอีนั่นทำไมอะ ไปไหนอะ คืออยากแสดงมาก
Congratulations, Violetta.
Everyone's waiting for you, Violetta.
I am so happy for you, Violetta.
น้ำตาซึม คือแบบ คือน้องน้องแบบว่าพยายามที่จะแบบว่า น้ำตาซึมจริงๆเมื่อกี้คือคือเหมือนน้องอ่ะต้องมีอะไรกับไอ้ ฆาตกรตัวนั้นแน่เลยเพราะว่า ไม้บอกว่าน้องอ่ะน้องเออ อะไรนะอยู่กับฆาตกร ไอเหตุการณ์ที่แล้วที่บอกว่าทุกคนอ่าอ่าใครนะแดนเซอร์รอดแต่ว่าไวโอเลต้าไม่รอดโดนจับไปอะไรสักอย่างแต่ว่าดีที่ไม่โดนฆ่า แล้วทีเนี้ยเหมือนน้องมีความอยากแสดงอยากทำให้ตัวเองดูดีอยากแบบไม่ดูดีเขาเลยอยากทำไม่ผิดพลาดอะ แล้วฝันน้องคือการแสดงมากๆเลยอะเพราะว่าแบบ เมื่อกี้คือแบบไม่ไหวแล้วก็อยากจะแบบแสดงกลัวเอาง่ายคือโดนตัดแขนตัดขาไปอีกรอบหนึ่งอะตื่นขึ้นมาคำแรกเลยว่าต้องรีบซ้อมต้องรีบซ้อมคือแบบ สงสารว่ะ หวานอ่ะ คือ อี พี เนี้ยก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะได้ react ต่อแต่เป็น อี พี หน้านะคะทุกคนก็ เอ้ยใครมีข้อมูลอะไรเนี่ยพิมพ์ได้นะคะแต่จะไม่อ่านนะแต่ว่าพิมพ์คุยกันได้ให้คนอื่นแบบเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมาแบบว่ามาอ่านนู่นนี่นั่นแต่จะค่อยอ่านตอนแบบว่า recap ทุกอย่างอะ reaction ทุกอย่างอะ หมดแล้วนะคะแบบว่าจบเนื้อเรื่องเราค่อยจะย้อนอ่านดูนะคือ โอ๊ยสงสารแมงมุมว่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย